เติมน้ำมัน
Quest กูคือ stun ฆาตกรและออกจากเกมให้ได้ <chuckles> เติมน้ำมันอีกแล้วอือ <chuckles>
<laughs>
มีเครื่องปั่นไหมกูอยากปั่นว่ะ
โอเค มีนี่น้ำอยู่
เนี่ยไม่อยากเติมน้ำมันเลยว่ะ
อยู่ใกล้ๆเลยถังน้ำมันเชี่ยแม่งมาแล้วว่ะไอ้เหี้ยคานิกิอีกแล้วมันไล่เพื่อนอยู่
เออพอพอกูเอาเซตไอ้นี่มาเสือกเจอคาเนกิเออพอกูเอาสามเปอร์เซ็นต์มาไม่เจอคาเนกิ
เชี่ยมันมามันมามันมามันไปกระทืบ
เอ้ยทำไมกูเจอแต่หัวจ่ายวะไหนว่าเครื่องปั่นอยู่ไหนอะแม็ก
<laughs>
กูเจอแต่หัวจ่ายอะ
เรียบร้อยโดนไปหนึ่งจึ๊กไอ้เหี้ยเพื่อนมึงลากมาทำไมเนี่ยโอ้ยตายห่าสวยเพื่อน
บูนอะไรอะ
อันนี้บูนมึงปะ
ไม่ใช่อะ
บูนความเร็วอ่ะวิ่งเร็ว
กูอยากรู้ว่ามันคือบูนอะไร
บูนเพื่อนใช่ไหมบูนวิ่งเร็ว
ใช่อันเดียวเหรอ
อืมทำไมเหมือนจะฮิวเร็วด้วยวะเหมือนจะฮิวเร็วด้วยนะ
มันมีกี่อันนะขวาล่างที่เป็นสีฟ้า
มีอันเดียว
อันเดียวอะไรสองอันลบรอยเท้ากับวิ่งเร็วแม็กดูไม่เป็นนี่หว่า
ไม่รู้ดิ กูดูไม่เป็น <laughs>
<chuckles> ดูไม่เป็นนี่หว่า
ใช่กูดูไม่เป็นแต่ตอนนี้กูกำลังโดนไล่อยู่
เออไอตัวหนึ่งจุดโทเทมอีกตัวหนึ่งแงะโทเทมไม่ตีกันตายแล้ววะ
หากูไม่เจอแล้วกูทำมันเสียเวลาเกิน
เจอไอตัวนั้นที่แงะโทเทมอยู่
ทำอะไรของมันเนี่ยไอ้เสือเจิ้นจะตุยก่อนเพื่อนแล้วไอ้เหี้ยเห็นกูปะเนี่ยไปเครื่องเสร็จไปเครื่องเสร็จ
มาแล้วมันมาด้วยความว่องไว เหี้ยมึงถือแกลลอนน้ำมันวิ่งรู้เปล่าว่ามันมีเป็นเลือด เลือดมันไหลตามทางไอ้หนุ่ม
สอนวิธีการดูบูนของกูหน่อยดิเอ้ยของมึงหน่อยดิว่าดูยังไง เฮ้ยไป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 ไอ้เหี้ยจะยืนนิ่งทำควยอะไรล่ะ
วิ่งเข้าไปในบูน
เพื่อน กูว่าตาย
วิ่งเข้าไปในบูนแล้วมึงมึงเห็นขวาล่างไหม
กูว่าตายแล้วไอ้หาเนี่ย
ที่เติมมานา
มึงดูมันวิ่งช้ากว่ากูอีกเนี่ย
เดี๋ยวก็ตาย ทำไมมันถึงวิ่งช้า
โอ้ยมึงได้กดชิปตอนวิ่งไหมเนี่ย ทันปะเนี่ยอุ้ย เกือบไม่ทันดีนะเอาไอ้นี่มา
มันไล่มึงอยู่เหรอ
ใช่ใช่ โอ้ไม่มีอะไรเลย
โอ้ย
ไม่มีอะไรเลยเพชรช่วยด้วยเออ
ไม่นะ ไม่นะแม็ก
มันไม่ปั่นไฟกันว่ามันทำเหี้ยอะไรกันอีก
มันกำลังเติมน้ำมันกันอยู่
อ๋อ แม่งเน้นเติมน้ำมันกันอย่างเดียวเลยเว้ย แล้วมันพุ่งไปไหนวะเนี่ย เต็มตัวเลยเพชร ไอ้เหี้ยมันหันหน้าเข้ามุม โดนสวยไอ้เหี้ย เอาเรื่องจัด มันเครื่องมึงนะเพชร
โอ้กูโดนไล่ โอ้โห มันเกาะหลังกู
เพื่อนอยู่ไหนวะ เพื่อนไปไหนนี่
เอ้าไอ้เหี้ย ไม้ก็ตันแต่โดนกู
อยู่ดิ ปิงกูแดงอยู่นะเอาเรื่อง ทำไมมันเอามาแขวนใกล้จังวะ อ่าสวย
เฮ้ยมันมันตีมันตีกูซ้ำด้วยมันตีกูซ้ำด้วย
มันฮิวแตกกูข้างๆดีนะมันไม่เห็น
มันมัวตีกูซ้ำอยู่อะดิไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันไม่เสร็จอ่ะ อย่างคือฮิวฮิวอยู่แม่งหลอดฮิวลดวะ ทั้งๆที่ไม่
นั่นน่ะสิ
ทั้งๆที่ไม่เจ็บ เพชรแบบมันกลับมาเนี่ยไปฮิวกันที่อื่น
ไปแล้ว ไปแล้วแม่ง
ไปฮิวกันใน
อ๋อมันเจอเดี๋ยวไว้ตรงนู้นฮิวเลย มันเจอตรงนู้น
เฮ้ยดีว่ะพอได้ perk ยืดหยุ่นกลับมาแล้วกูรู้สึกว่า จุกจุกได้เลยดีขึ้น
มันไม่เกี่ยวกับจู๊กไอ้เพิร์กอะ
<laughs> ไม่มันจุกได้ดีขึ้นนะเว้ยตอนข้ามหน้าต่าง
มันไม่เกี่ยวมันทำอะไรเร็วขึ้นหมายถึงซ่อมเครื่องฮิวเพื่อนไอ้นั่นน่ะ
ไม่มันข้ามหน้าต่างไวขึ้นด้วยเก้าเปอร์เซ็นต์
มันช่วยเหรอ
ใช่ ไม่ใช่แค่ปั่นไว ปั่นไวฮิวไวข้ามหน้าต่างไวเปิดประตูไว
คูไว มันกระทืบเครื่องตรงกลาง ครู ไว
มันหามันหารอบๆมันเข้าไปตรงกลาง
อยากตันตู้จังเลย
งอตันตู้มาเหรอ
ใช่
มีตู้ไหนน่าเล่นบ่ นี่ไงตู้ตรงนี้ด้านหลัง
ตู้ด้านบน ตู้ด้านหลังตู้ไม่ค่อย
เอ้ยแต่แม่งตู้ด้านบนแม่งชวนงงอีก
ในแม็กตู้นี้นะแม็กตู้นี้นะ
โอเคโอเคโอเค ไอ้เหี้ยแม่งมุมโดนปะเนี่ยเพชร
โดนถ้าถ้าเลี้ยวเข้ามาทางนี้โดน
ปัก <laughs>
โดน โดน
แล้วมันมาวิ่งทำไมตรงนี้วะนี่
โดนโดน
ออกมาเติมน้ำมัน เฮ้ยแย่แล้ว
หายไปเลยแม็ก
มันดูดก
หายไปไหน
ู
<chuckles>
ก็มาดิครับ โอเคกลับมาไล่กูแล้ว
ปั่นเครื่องเดิม
ดีนะแมสตรงนี้มันมีความแบบ เชื่อมเชื่อมกัน เฮียมันข้ามแมสมาเลย
มันข้ามได้
มันข้ามได้อุ้ยไวโคตรไวเว้ย แม่งมีประโยชน์จัดอุ้ยไอ้เหี้ยกูวิ่งติด
แม็กอยู่ตรงไหน
กูกำลังวิ่งกลับไปตรงตรงเครื่องปั่น
กูคิดว่ามาตู้เดิมนะแม็ก มาคิดว่ามาตู้เดิมใช่ปะ
ได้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 เดี๋ยว <laughs> ก็มาดิ
มันกระทืบเครื่อง
มาปะเนี่ย ไม่เห็นว่ะ
กูก็ไม่เห็นมันเหมือนกัน
มามามา
แม็กมันมา
เพชร โดนปะ <laughs> เสียงชัดเจน
โดน ตาบอด เฮ้ยตรงนี้มีบูนลบรอยเท้าด้วยจบเลยอะมันหาไม่เจออะ
เพื่อนมันเติมน้ำมันรัวๆเลย
ขยันขยัน มันหากูแถวนี้แม็กมันหากูแถวนี้
สวย กูอยากฮิว
<chuckles>
มันเจอกู อุ้ยไอ้เหี้ยกูล้มแน่รอบนี้
โอเคเลย
โอ้โหมันพุ่งมาถึงกูพอดีแล้วแม่งไม่มีอะไรเลย
มันมาเอาคืนกู มันมาเอาคืนกูแม็ก
<laughs> เดี๋ยวกูฮิวก่อน ไม่ฮิวแล้วเหี้ยไปลุมปั่นดีกว่า ปั่นไว้ด้วย
โอ้ย กำลังพุ่งไปตรงเครื่อง
ใช่ใช่
โดนดูดอีกหนึ่ง
ไปใช้ชีวิต
แม็กฮิวเลย
ไม่น่าดีว่ะ
มันหาไม่เจอ มันยืนนิ่งทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ อยู่ไหนวะอุ้ยกลับมา
มันกำลังหาอยู่ แม็กกูอยู่ที่เดิม
อุ้ย
โดนมึงเหรอ
ฟังไม้ บูดวิ่งไว
แม็กวนวนขวามาวนขวามา
เป็ด
ไม่นะ
แย่แล้วตายยากไอ้เหี้ยนี่เหรอ
แม็กนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นี่เออวนกลับมาตัวนี้ตัวนี้เออตัวด้านหน้ามึงเนี่ย
อัน เนี่ยเนี่ยเหรอ
เนี่ยเออตัวนี้แหละ
เออ
ตายยาก
ไอ้เหี้ย กูรอดได้ไงวะ มันกลับมา
แม็กมันกลับไป มันไล่ใครอะ
อะไรเพื่อน
แม็กเรารีโคฟกันก่อนไหม
มึงอยู่ไหน ไปได้ได้ได้
อยู่ตรงตู้กูอะ ฮิวเลยฮิวเลย
อยู่ไหนวะ
มันมันห่วงเครื่องมันห่วงเครื่อง
เนี่ยได้อยู่มั้ง
นั่งแอบก่อน
แค่เราฮิวกันมันก็ก้มแล้วนะ
ใช่แล้วมึงขยับทำไมอะ
กูกูขยับหรอกกูก็อยู่นิ่งๆนะ
ใช่ กูกดฮิวแล้วมึงขยับอะ
เอาละเอาเพื่อนเราไปเราไปลุมปั่นกันดีกว่า
กระโดดข้ามมา
เอา
โดน โอ้มันหันหน้าทางนู้นไอ้เหี้ย
จะเสร็จไหมเนี่ยเครื่องเนี้ย เพชรรอเลย จิ้มกูละ ไม่เอาอ่ะ
เอ้า
กูว่าเผลอๆอันนี้ได้คลิปหนึ่งอะ
โอ้โห
<laughs>
มึงเปิดตู้กูทำไมเนี่ยเพื่อน
ไม่ต้องสองตาแล้ว
โอ้ยโอ้ยมันดูดกูแม็ก
ไอเบสมันกลับมา
เหี้ยเพื่อนมันมาเปิดตู้ไอ้สัส
แย่แล้ว เออ ดึงไปเลยมันอุ้มกู
ไม่น่าดึงเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
มันจะกลับไป
กูจะตันตู้กูจะตันตู้ให้มันอ่ะ
วิ่งมาช่วยกูเลย จะได้ออกไหมเนี่ยเกมเนี่ย ไปเลยเว้ย เจอเพื่อน ว่าเราไปปั่นเครื่องอื่นดีกว่า โอ้โหนี่มันทางตัน แต่ที่อะไรวะเนี่ย
แม็กมันแค้นกูมากมันแค้นกูมาก
กูไปหาเครื่องปั่นใหม่
ๆโอ้ย
แย่แล้ว
มันแค้นกูมากอะตัวเนี้ย
<laughs>
แค้นกูจัด
เอาเต็มที่แล้วเกมนี้
ส่องไฟฉายตันตู้กี่รอบไม่รู้ <chuckles> แต่ quest กูก็ไม่เสร็จ
แม่งมา ทางไหนวะ
เพื่อนมันวิ่งทำอะไรอยู่ไม่รู้
มันอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ย เอ้า
มันก็ไม่เห็น
อะไรวะ ไอ้เหี้ยแล้วกูตายยากไปแล้วเว้ย ไอสัตว์เกือบไปแล้ว
อ๋อมันมันมีล็อกไอ้นี่ด้วย โอ้มันมึงวิ่งอะไรเนี่ยไม่มองเหี้ยอะไรเลยไอ้ตัวไอ้ตัวเนี้ย
โดนไล่แล้วเหรอ
โดนไล่อยู่เนี่ยวิ่งไม่มองหลังไม่มองอะไรเลยตรงอย่างเดียว มองแค่ไม้ด้านหน้า
กูรอหลุมเลยแล้วกันเดี๋ยว โอ้โห
มึงไม่ต้องไปช่วยมันหรอกเนี่ย
ว่าหลุมจะ หลุมหลุมจะเกิดไหนมันตายแล้วยังอุ๊ยแย่ละ
มันทิ้งว่ามันทิ้ง
มันมาเนี่ย ไอ้เหี้ย
มันเห็นได้ไงอะ
กำลังจะพุ่งมา
ไม้ save กระโดด save save อะไรอะ
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ลุกขึ้นมาแม็กลุกลุกขึ้นมา
มันไม่ให้กูลุกแล้ว จบกัน
ไอ้เหี้ยจีนเหี้ยนี่มันโยนเกมอะ ถ้ากูไม่โดนเปิดตู้ตอนนั้นนะมันก็น่าจะรอดแล้วล่ะ
ถ้ามันขยันปั่นไฟกว่านี้
มันเดินมาเปิดตู้กู แต่ไว้ก็โยนไม่ใช่โยนมันตายไวไปหน่อย
โยนไอ้เหี้ยนั้นน่ะ แม่งยืนนิ่งอยู่วิ่งก็วิ่งช้า
โมลิ ไม่โมลิด้วย
<coughs> สองหมื่นเก้า
โอ้โหถึงตูดอะแม็ก
ประเด็นคือมันรอดได้ไงวะ
มันไม่ตีด้วยเนี่ยมันวิ่งตามเฉยๆเนี่ย
ปาก
ไม่ตีเนี่ย
มันให้หาหลุมเหรอ ให้โอกาส
มันจะไปเจอเหรอแถวเนี้ย
ตรงนั้นมันทางตัน
ใช่
มันไม่มองอะไรเลย
มึงดูเดี๋ยวมันวิ่ง มันไม่มองหลังเลยมึงดูมันวิ่งดิ นะ
โอ้ยว่ะกูเหนื่อยแล้ว
อาทีกับกูฆ่าทีที่นี้ปล่อย
เออ
เราสงสัยกูทำให้แค้นเกินไปวะ <chuckles>
มันอาจจะโมลีหน้าหลุมก็ได้
ว่า ว่าจะใส่สุดเกินไป เสียงไอ้เฮียนี่ไล่ไม่ได้ยินเสียงท่อเลย
ใช่ อ่ะวันนี้มึงจะเจอไหม
ไอ้นี่แปลว่าไอ้นี่ไว้ไหม ไอ้กิจกรรมนี้มัน ให้ปั่นเครื่องน้ำมันอะสูงสุดสามเครื่อง แล้วให้ปั่นเครื่องธรรมดาสองเครื่อง
quest มึงอะนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าไอ้อีเวนต์เนี่ย เพราะว่ามันปั่นได้สามเครื่องแล้วมันเหมือนเหมือนมันล็อกวะสามสี่เครื่องอะ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่ เหมือนมันล็อกอยู่
แล้วก็ตู้น้ำมันมันล็อก
ฟาก ปล่อยวะ
วายูปล่อยอะแล้วมีอะ <chuckles>
<laughs> ปิดไป
มึงดู
มี
มึงดู perk กูดีนี่ มึงดู perk กูดีเนี่ย ตันตู้ไฟฉายเนี่ยเอาให้ครบอะ